โยก็สวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox Map ที่ชื่อว่า Anime Adventure กันนี่เองนะครับนะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ map อัปเดตนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่เจ็ดโมงสิบนาทีนะครับ ก็เพิ่งอัปเดตเมื่อสิบนาทีที่แล้วเองนะครับไม่บอกเลยว่าแม่ตัวใหม่ก็เข้าตู้แต่ว่าผมไม่เพชรนะครับ <laughs> เพชรลอยหล่อจัดเลยฮะก็คือไม่ค่อยเล่นแบบนี้เท่าไหร่เนาะเอาล่ะก่อนที่เราจะมาอ่านอัปเดตกันนะครับนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด sub ฝากกดไลค์กด sub ไปกันด้วยแล้วกันนะครับนะ เอาล่ะพร้อมแล้วก็คลิปมาเลย let's go เอาล่ะอย่างแรกเลยนะครับนะ สำคัญก็คือ โค้ดครับ <laughs> ส่วนโค้ดนี่ผมก็จะแปะเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ที่ได้เท่าไหร่ จึ๊บ ใส่เลยละกัน ตุ้ม อ่าได้พันไหร่วะ เท่าไหร่วะเออช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยให้เอคงจะตอบขึ้นให้แล้วกันนะตามมาแหละ ไหนนัตสึอย่างงั้นเลย เปิดก่อนได้เปรียบบอกเลยโอเคหมดตัวแล้ว มาต่อมาต่อมาต่อ อ่าต่อไปนะครับก็เป็น เลเวลนะอ่าเลเวล เลเวลตัวละคร unit เอ่ออัปเดตก่อนเท่าไหร่นะอัปเดตก่อน อัปเดตก่อนที่เก้าสิบใช่ไหมอันนี้เขาเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยนะนี่เป็นหนึ่งร้อยแล้ว แล้วก็เป็นก็ออกไปดิอ๋อ บั๊กแล้ว เออต่อไปก็เป็นเอ่อ shop ใหม่ผมไม่แน่ใจว่า shop ที่เขาหมายถึงเนี่ยมันคืออันนี้หรือเปล่านะครับนะ ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่ามันคือตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าใช่นะนี่ โอเคแล้วก็มันก็สอดคล้องกับตรงนี้นะที่ไม่เขียนว่าเออเป็นแบบสกุลเงินนะครับนะเป็นสกุลเงินใหม่ตรงนี้นะครับแบบนี่เอามาใช้ในการแลกนะครับนี่อันนี้อันนี้เป็น quest นะอันนี้วิธีการหานะครับก็ทำ quest ต่างๆก็จะได้พวกนี้มาสี่สิบ แปดสิบ สี่สิบประมาณนี้นะครับ แล้วก็การแลกนะครับกดออกกดทางขวาล่างนะเป็นการแลกของนะตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับแต่เขาว่ามันคือ skin ใช่ไหม ส่วนใครที่ไม่อยากทำ quest ก็เติมได้นะนี่ตามนี้ก็แพงชิบหายเลยนะ <laughs> โคตรแพงโอเค ต่อไปก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ก็ไม่ต้องสนใจน่าจะเป็นเนื้อเรื่องของเอ่อรีบอร์นใช่ไหม แต่วะนัตสึ เป็นตัวอะไรวะน่ะเดี๋ยวนะ อ๋อ นัตสึนี่ว่ะเอาล่ะครับนะส่วนพวกของ craft นะครับก็มาดูกันเอาเองแล้วกันเพราะผมก็ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของ craft มันคือไหนนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยเล่นแบบนี้ด้วยดีนะ ก็ตามนี้นะก็ดูดูกันเองแล้วกันนะครับนะเอาล่ะครับนะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอย่างอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนอกจากพวกว่าพวก unit ใหม่เอ่อด่านใหม่ blah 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 แล้วก็พวกชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ก็เนี่ยพวกแบบพวกดาวอะไรพวกนี้เป็นชิ้นส่วนนะครับก็ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็แบบจุกจิกนะที่เหลือแล้วก็เขียนว่า จะมีเอ่อสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะในอัปเดตหน้า แม่งก็เขียนไม่ต่างกับอันนี้เลยเนี่ย <laughs> มันก็เขียนไม่ต่างกันเลย จะมีสิ่งใหม่ๆเพิ่มมาในอัปเดตหน้า เยอะแยะมากมายในประเด็นน่ะ <laughs> เยอะแยะมากมายนะ โอเค เอาล่ะ ก็ บ๊ายบายครับทุกคน จูกู